สวัสดีครับ ร้านแม็กมอไซค์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะ ว่าตอนนี้มีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม เริ่มกันที่คันแรกนะครับ กับเจ้า Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดเร้าใจนะครับ เพราะว่าตัวรถอะไรต่างๆนะครับเขาอาจจะมีตำหนิมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะขายให้ในราคาที่แบบว่าถูกสุดๆไปเลยนะ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปสตาร์ทมือนั่นเอง แล้วก็ขยับกันมาต่อมากับเจ้า Yamaha N-Max นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว เอ บี เอส นะครับ คันนี้เลขไมล์เขาจะวิ่งมาประมาณ หมื่น กว่าโลนะครับ รถสภาพค่อนข้างจะสวยงามเลย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยว่าตัวรถอะไรต่างๆเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ และรอบนี้นะครับต้องบอกว่ามีไฮไลท์เข้ามาด้วยกันถึง สอง คันเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Honda Giorno คันนี้นั่นเอง ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับทั้ง สอง คันนี้เพราะว่ารถเขาเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งคู่เลยนะครับผม คันนี้นะครับจะได้เป็นรุ่นท็อปที่เป็นตัว เอ บี เอส และเลขไมล์เนี่ยมาเพียงแค่ สี่พัน โลเท่านั้นเอง เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวทั้ง สอง คันเลย แต่คันเจ้า Honda Wave เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ เลขไมล์เขายังมาเพียงแค่หลักร้อยกิโลนะครับ แถมได้เป็นตัวนะครับที่เขาจะมีปุ่มนะครับสำหรับการเปิดเบาะนั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนนะครับรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ หากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ราคาดีนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันที และก็ที่สำคัญมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆ ให้ครบชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับผมใครอยากจะมาดูรถทั้งหมดนี้สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมมาไม่ถูกโทรมาหาได้เลยนะครับไงวันนี้ก็ฝากรถเข้าใหม่ทั้ง สี่ คันเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ